Assalamualaikum warahmatullahi ะ a สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเรียนรู้ภาษาวลรคำมกันนะคะหมวดร่างกาย EP 2, 2> หู Ear ตาลิ้าอูอดุนุนหัวใจ Heart หาติกอลบุน